สวัสดีค่ะ
<laughs> เอาแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอะ
ไปไหนคะ
<chuckles> ไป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 
ไปใส่ไปใส่
ไปไปไหนก็ไปไปไปอิตาลีอิตาลี
มิ
<chuckles>
มิลาน มิลาโน
สบขส
บขสมิ
ถ่ายกัน
บขสมิลาน มิลาโน เรามา
รอรถค่ะ
เรามาจากเยอรมนี เรามาจากเยอรมนี
สายสองชั่วโมงรอจนมือเย็นเลยค่ะ
เราจะไปที่อิตาลีเสร็จแล้ว เราก็นั่งรถ Flixbus Flixbus นี่เป็นรถสีเหลืองสีเขียวด้วยนี่นะนี่ รถรถทัวร์รถทัวร์
โอ้มาแล้วมาแล้ว
รถทัวร์ทั่วยุโรป
รถเรามาแล้ว
รถทัวร์ทั่วยุโรป Flixbus
พี่มาแล้วสิบเจ็ดนาที
ใช่ไหม เอ้ามาแล้วก็ดูด้วยว่ามันใช่ไหมดู number ที่ N หนึ่งเจ็ดเจ็ดไหม บ่แม่นโดก ไปแล้วโอ้ แต่ปรากฏว่าเราออกมาจากเยอรมันประมาณยี่ยี่ สี่ทุ่มครึ่ง นั่งรถมา หลายชั่วโมงอะนะ ก็มาต่อรถที่มิลาน มิลานมาถึงนี่ก็ประมาณตีห้าตีห้าห้านาที
ถ่ายไว้แล้วกันเดี๋ยวหนูระวังคนขโมยโทรศัพท์นะ
แล้ว แล้วก็จะรอ
<chuckles> เขาคือ
รอรอรอรถอีกรอรอรถ
คือเขตนี้นะ
รอรถต่อ
คือเขตนี้นะเขาบอกว่าระวังเวลาจะโทรศัพท์กระเป๋าห้ามวาง
เออ กระเป๋าห้ามวาง มันมาคว้าเอาไปง่าย ๆ เลย
แค่มือจับโทรศัพท์มือเลย
นะ เออ มันมาคว้าเอาไปง่าย ๆ เลยเด้อ แต่ว่าตอนนี้
ฟ้ามาแล้ว
ตอนนี้ตอน คืนนี้จะเล่าให้ฟังว่า ถ้ามาเยอรมันที่จะไปเอ่อหาญาติชื่อแบเบลที่ราพาโลอิตาลีเอ่อเมืองเกนัวนะ เอ่อแล้วก็ นั่งรถจากเยอรมัน มาต่อรถที่นี่คือมิลาน มิลาโน บขสที่นี่โอ้ยอย่างสกปรกแกเอ้ยบอนขี่บอนเยี่ยวไม่มีเลยแกเอ้ยที่นี่ ที่นี่มาถึงมาถึงนี่มาถึงนี่ตีห้าเนาะแล้วก็รอแล้ว
ค่ะ
เออเรารอรถเรารอรถที่จะ ไปต่อที่เมืองเกนัวนะ
โทรศัพท์ของมือ
นะ ไปไปต่อ
มัน โทรศัพท์ไว้
ไปต่อที่เกนัวปร
แน่นๆอยากนานอ่ะ
ปรากฏว่า ปรากฏว่าสองไม่ใช่ ปรากฏว่าสองอะไรฮะเรามารอรถสองชั่วโมงเนาะ
เดี๋ยวมันสเปซไปมันมันสายไงมันมาช้า
นั่ง เออจะต้องเดี๋ยว เราเราจะต้องไปรถเจ็ดโมงยี่สิบ อ้าว
นี่ก็เป็นแปดโมงสามสิบนะ
ที่นี่ ที่นี่พอพอเจ็ดโมงยี่สิบรถก็ไม่มา ฉันก็รีบซิลอยไปถาม เอ่อ พนักงานเขา ตอนแรกก็วิ่งล้ำละล้ำลาย ถึงเวลาแล้วรถทำไมไม่มา ก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกโอ้ย มันช้าเด้อรถมาจากดุสเซลดอร์ฟช้าอีกสองชั่วโมง พวกฉันก็ต้องนั่งรออีกสองชั่วโมงเจ็บขี่แกเอ้ย ที่นี่นี่คือร้านขายร้านขายกาแฟเนาะเนาะกาแฟแล้ว
ไปหลบหนาวหลบหนาวได้
เออ เออ แล้วก็ไปลบหนาว
เออบขสที่นี่ไม่ค่ เจริญนะนะ
โอ้ไม่เจริญสกปรกด้วยบ่อนขี้บ่อนเยี่ยวก็ไม่มีแกเอ้ย ที่นี่
แต่การแต่งตัวของเขาคนที่นี่เขาแต่งตัวดีแต่ว่าสถานที่ไม่ค่อย
พอพอ เออ ที่นี่ฉันจะบอกให้เด้อปรากฏว่าอยู่นานไปเชิงนานไปปรากฏว่าเจ็บขี้กันเลยแกเอ้ย เอาอันนี้มันสาย ทั่วยุโรปเด้อรถ Flixbus สีเขียวเนี่ยมันไปเดินทางทั่วยุโรป อ๋อเสร็จแล้วก็ไปตามหาบ่อนขี้เนาะห้องน้ำเนาะโอ้โหแม่เจ้าเป็นไง ยากไหม เดอะเดอะ
ก็หยอดเหรียญนั่นนะมาตรงพลาสติก
โอ้เดินไปเดินไปสามสิบแปดรอบเนาะ
เดินไปหาพอจะเจอ
ไปที่นี่ไปไปเจอคนหนึ่งเขาบอกว่า
Are you sitting here? I'm just checking the bus. Can I see Yes, โอเคโอเค
My luggage?
เออโอเคไปไปไปไหนอ่ะเอาไป
ไปไปเช็ครถเขา
เขาไปคนเดียว
พี่ก็วางเหอะเพราะว่าเดี๋ยวเรามันกระชั้นชิดที่จะถ่ายนาน
บอบอบอพี่ก็จะเอาให้ให้คลิปเออทีนี้ก็จะจะเล่าให้ฟังว่ามันสกปรกเด้อไม่ต่อกี่ขั้น
เพราะว่ามัน ไปต่อเอา ไม่เดี๋ยวเผื่อรถมันมารอเร็วไง
นี่ก็ มันยังยังไม่มาเอาคนนี้เลย
ก็แล้วแต่นะ
เออแล้วแต่แล้วแต่ <laughs> ทีทีนี้นี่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 
แหมได้ถ่าย ละเอียดขนาดนั้น
นี่กระเป๋านี่มาถึงที่นี่จะต้อง จับให้มันแม่นมันคงเด้อแล้วก็ นี่เอาหัดนี่นี่เขามีคนฝากกระเป๋าด้วย ถ้ามาคนเดียวอ่ะเขาจะไปดูรถเขา
แล้วฝากกระเป๋า
หันมาจังหน่อยวะเธอ ลักษณะการนอนกันนะเหมือนกลัว
พอแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว
นะเอา
รอรถเถอะ
รอรถรถรถจะมาประมาณแปดเก้าโมง อืม นี่เด้อ โอ้ค่ะนั่นเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกระเป๋า กันนี่อันอันตรายมากกันนี่อันตรายมาก
เฮ้ยเพื่อนหนูนั่นพี่
ไหน เออโอเคโอเคเอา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 ถ่ายให้พี่ยักหน่อย ถ่ายให้พี่
ไอ้ไอ้นั่นเปล่าวะเดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะไปทักเขาสักหน่อย
เนี่ยเด้อนี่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 โอเค ที่นี่ดูดูฉันเด้อคืออันตราย
เฮ้ย
จะเล่าให้ฟังว่าที่มิลานนี่ก็คืออันตราย
ไม่เอาหนูไม่ฟัง
นู่นนู่นนู่นรถสีเขียวรถ
เฮ้ยเพื่อนหนู <laughs> มันทำงานที่อูมเดี๋ยวหนูจะไปทักเขา
เอา เอาไปไป เอาไปไปไปทักไปทักเข้าไป
เฮ้ยไม่ใช่ดีหว่าโอ้ยตายแล้วเหมือนมากเลย
โอ้เธอ เออเธอก็ได้เนาะเออ ไปทั่วไปทักเขาทั่ว ฮะ ฮะ เด้อก็นี่แหละอันตรายเด้ออันตรายอย่างน่ากลัวเด้อ ที่มิลานมิลาโน
ทีหลังมาห้ามหนูนะ
กระเป๋า ฮะ อะไรนะ
ไม่ฟังแล้วไม่ต้องมาห้ามหนูนะว่าหนูถ่ายอ่ะ
อะ ไม่ห้ามหรอก ก็จะช่วยดูไงช่วยดูช่วยดูช่วยดู รถยังไม่มาดอก
แล้วแต่
นี่มาเป็นครั้งที่สอง มาครั้งแรกก็เออ
ไอ้นี่สมิต้าเหมือนสมิต้ามากเลยเดี๋ยวหนูให้ดูลูก
ตอนขากลับ ฮะ
ไอเด็กคนเมื่อกี้เนี่ยสมิต้าเขาชื่อสมิต้า
ใครคนไหน เออ
เขาทำงานร้านเดียวกันเขาอยู่คนอิตาลี
จ้าจะจะบอกเด้อ จะบอกเด้อว่า โอ้ยจักจะมี หาเพื่อนเลยตาก็ได้
เคยทำงานอยู่ร้านกันไหด้วยกันไงร้านร้านอาหารไง
อืม อ่ะ คันไฮคันไฮ นี่ Flixbus
กันไหที่เวียดนามที่ชวนเราไปเที่ยว
Flixbus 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 จ้ะ เอาถ่ายจักรูป เมื่อกี้นี่
ถ่ายแล้ว
คง ไม่เห็นเอามือปิดบังไหม
ไม่บังเห็นพี่อยู่
ถ่ายอะไรมัวแต่มัวแต่หาเพื่อนอยู่นั่นแหละอ่ะ
ตาดูแต่พี่อยู่ในกล้องโอ้โหพี่นี่ก็
<laughs>
กลัวจะไม่เข้าทีมจริง ๆ เลย แล้วก็ไม่ให้เราถ่ายรูปนะแค่
ให้ถ่ายให้ถ่าย
อันตรายนะระวังคนเขาเนี่ยโทรศัพท์นะเตือนเราโอ้โห
ให้ถ่าย เอ้า เมื่อครู่นี้ก็คือเห็นคุณถ่ายนี่ฉันถ่ายตามคุณนั่นนี่
แต่หนูถ่ายแป๊บเดียวถ้าเกิดเขาวิ่งฉับมาแต่ละพี่จะถ่ายพี่จับสองมือหนูก็คือหนูก็
เอาเอาจับต่อ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาหนูไม่รู้ไง
เออ เออ
หนูถ่ายหนูไม่ได้บรรยาย
ขี่ก็ยังไปขี่ด้วยกันเลยหาบอนขี่ <laughs>
หนูไม่ได้ระบายอ่ะระบาย
เออระบายเออเออเออตอนเนี้ย
คือ ไม่ได้บรรยายละเอียดอย่างนั้น
เออ อันนี้บรรยายละเอียดโอ้มันสกปรกจริงเด้อ
การเกิดอะไรก็คือ
เออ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  สกปรกเลยเดี๋ยวไปเลยเออสมน้ำหน้าใช่ไหม
self shoot self shoot
สมน้ำหน้าอ่ะ
จับสองมือ
อ่าจ้ะก็คือว่าเรา
มันโชว์นานไงพี่แล้วเดี๋ยวอะไรขึ้นมา
อ่าเดินมันโชว์
มันเห็นเราเนี่ย
อืมอืมอืมอ่ะอ่ะ
พี่ก็ต้อง
อืมอืมอ่ะมันโชว์นานแล้วเด้อ
อย่า มัวแต่คุยเขาเตือนแล้ว
มัวแต่คืออ่ะมาเตือนแล้ว
อืมถ้าเขาฉกไปเนี้ยหนูก็
เด้อ จบไปจบเลย
จะ
อ่ะอ่ะอ่ะแค่นี้แหละ
คือจะไปนิดๆ
อ่ะ จ้าสวัสดีจ้า
ถ้าเราเริ่มปุ๊บเนี่ยเขาก็ต่อยาวเลยแหละ